เก่งไปเรื่อย
เผ็ดครับเผ็ดครับ เก่งไปเรื่อย
เก่งไปเรื่อย
เก่งไปเรื่อย เก่งไปเรื่อย
ไปเรื่อย
หลังจากที่ขับรถจากลพบุรี จนถึงจังหวัดจันทบุรี สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร ก็แทบไม่ได้พักกันทั้งคืน ด้วยความเหนื่อยล้าจนทำให้เผลอหลับไป เช้ามา แปดนาฬิกา เพื่อนๆก็ได้มาเรียกว่าให้เราไปล่องแพเปียก ก็ตื่นขึ้นมาอย่างงงๆในช่วงเช้าๆแบบนี้ ก็ได้เห็นบรรยากาศของป่าชายเลนของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะอุดมสมบูรณ์ถึงขนาดนี้ จากที่เคยคิดว่าป่าชายเลน มีเพียงแค่จังหวัดสมุทรปราการเท่านั้น เราได้ล่องเรือล่องแพจากคุณลุงที่เป็นคนขับหางเสือเรือ โดยมีคนนำทางเป็นเจ้าของโฮมสเตย์พักใจรีสอร์ทแห่งนี้ ได้นำทางเราไปเรื่อยๆ สภาพหน้าตาอย่างที่เห็นไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ตื่นเช้ามาล้างแต่หน้ามาแบบงงๆ ทางเจ้าของโฮมสเตย์ก็ได้นั่งเรือแพมากับเราด้วย แล้วได้อธิบายของตลอดเส้นทางของป่าชายเลนแห่งนี้ แต่ก็ได้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เศษสวะได้พันกับหางเสือเรือ ทำให้เราได้อยู่ใกล้ๆกับต้นโกงกางที่มีขนาดใหญ่มากของป่าชายเลนของจังหวัดจันทบุรี หลังจากนั้นเราก็ได้ล่องแพกันต่อ ผ่านช่องทางแคบๆจนมาสู่เวิ้งกว้างใหญ่ของต้นโกงกาง สภาพน้ำที่ไม่ได้ใส จนมากเกินไปนัก เพราะโดยสภาพภูมิอากาศของป่าชายเลนที่เป็นน้ำกร่อย ด้วยบรรยากาศแบบนี้คนที่ดูจะตื่นเต้นที่สุดก็คงจะไม่พ้นเด็กๆ ที่รู้สึกจะตื่นเต้นเป็นพิเศษระหว่างนั่งแพใช้เวลาถึงเกือบ สามสิบ นาที นำขาแช่น้ำ ฆ่าเวลาไปพลางๆ เวลานี้เป็นเวลาช่วง แปดโมงเช้า ซึ่งปกติทางเจ้าของโฮมสเตย์ได้บอกไว้ว่าเราจะพาล่องเรือกันประมาณช่วงบ่ายๆ แต่เนื่องจากเรามาถึงกันมืดเลยไม่มีเวลา จนทำให้เราต้องตื่นแต่เช้าด้วยบรรยากาศแบบงงๆ หลีกหนีความวุ่นวายในช่วงวันหยุดยาว เห็นป่าธรรมชาติที่ใกล้ชิดแบบนี้ ก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า ชีวิตเราต้องการอะไรมาก สุดท้ายแล้วเราก็มาถึงจุดที่พักของแพ คุณลุงแจ้งว่าสถานที่ตรงนี้จะเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจของหลายๆรีสอร์ทจะมาจอดเรือรวมตัวกันตรงนี้ แต่เนื่องจากเราเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกและกลุ่มเดียวเท่านั้นของวันนี้ ก็เลยมีเฉพาะแค่เรา และเพื่อนร่วมทางอีกแค่สองคนเท่านั้น ไม่รอช้า เราก็ชวนกันกระโดดลงน้ำ เพื่อความปลอดภัยเราก็ได้สวมเสื้อชูชีพกันทุกคน เราจะปลดปล่อยภาระงานที่หนักอึ้งแบกไว้ข้างหลัง มาสนุกสนานกับครอบครัวเล่นน้ำอย่างลืมความ กดดันของงานกันเลยทีเดียว ขอบคุณเจ้าของโฮมสเตย์ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีด้วยนะครับ หวังว่ามีโอกาสมาพักผ่อนแบบนี้ จะได้มาพักกันที่โฮมสเตย์พักใจรีสอร์ท ขอบคุณครับ